เมื่อไอ้ไว้ลักอีป้อมาแอวงานไม้กำโพจอมตอง ปีนี้ปลามาแอวกับที่ไม้กำโพศพเตี้ยครับผมหมดโถพอได้เครื่องเสียงงักกันขนาดครับคนก็ยังหมดเนอะจำภาพนี้ไว้ดีๆเพราะหลังจากนี้ไอ้ไว้จะมาเหมือนเดิมแหมแล้วมาถึงงานก็เต้นเหียก่อนแล้วเนอะไอ้ไว้เนอะเต้นดีๆนะ มีหลายกลุ่มหลายหมู่บ้านครับที่เอาไม้กำมาแห่กันครับวงดนตรีดังในเชียงใหม่ก็มากันหมดเลยนี่ปาไปปีน้องๆมิสเตอร์เจกันตัวงานนี้ม่วนกันขนาดครับมาถึงไอ้ไว้กับมาปะแฟนคลับขอปาแป้งเห็นก่อนเนอะแอนแล้ววันนี้เอาแต่เพื่อไอ้ไว้เนอะเอาวงดนตรีก็เล่นกันม่วนขนาดคนก็เต้นยุ่มยุ่มย่ำย่ำนัวกันขนาดครับผม แต่คนที่น่าจะม่วนสุดมันน่าจะเป็นไอ้ไว้แล้วนะโอ้โหไอ้ไว้เต้นดีๆนะห่านบ่เฮ้ยแต่ที่จริงแล้ววันนี้ไอ้ไว้มาตัวหาวงซายุรี่แบนด์ครับวงน้องบ่าวตัวเก่าครับเพื่อวันนี้เขาจะมาฮ้องเพลงกับน้องๆก็เปิดตือบอกว่าจะไปแปลงหน้าอย่างอี้จะไปแปลงหน้าอย่างอี้อันนี้ขอถามแต่แต่มาฮ้องเพลงก็ว่ามาเต้นไปเลยนะฮะโอ้ยก่อนจะไปฮ้องเพลงก็มี เอฟ ซี แวะมาถ่ายรูปครับขอบคุณทุกๆคนเนอะที่ยังจำไอ้ไว้ได้อยู่ขอบคุณครับมีตึงสาวน้อยสาวจีวันนี้ที่มาขอถ่ายรูปครับผมสุดแต่ละอ่อนตอนเต้นก็มาถ่ายรูปตัวเนอร์ไอ้แหละเอาถ่ายรูปกันเสร็จแล้วเขาก็ไปลุยกันที่รถของซายุริเลยครับผมมาถึงกับอูนะครับไอ้ไว้ฮ้องเพลงเลยครับเพราะว่ากระเดียวกลัวจะเมานักละนี้ฮ้องเพลงบ่หูเรื่องแต่เอกลักษณ์ของการแห่แม่กำโพก็คือแต่ฮ้องไปตัวเตียวไปตัวครับผมแต่หลังจากนั้นบ่ต้องถามครับผ่านจากนักฮ้องมาเป็นนักเต้นครับผมอยู่แน่ซายุริแบนด์ครับไม้กำโพจอมตองมันม่วนอย่างนี้ดูแล้ววันนี้ไอ้ไว้ขออนุญาตเนอะบ่ไหวแล้วขออนุญาตไปเออ